สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ใบแมงลักนอกจากที่เราจะนำมาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารชนิดต่างๆ ใบสดเนี่ยเรายังสามารถที่จะนำมาทำเป็นกับแกล้มเพื่อที่จะกินแกล้มกับอาหารประเภทต่างๆได้ โดยเฉพาะขนมจีนเนี่ยครับ เมื่อมีขนมจีนผมชอบที่สุดคือผักสดใบแมงลักครับ เมื่อเราปลูกใบแมงลักเราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเรานานๆ เพื่อที่เราจะได้เก็บกินนานๆ วันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้ต้นใบแมงลักมีอายุยืนยาว มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ต้นใบแมงลักเป็นพืชผักสวนครัวพื้นบ้านที่อยู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ วิธีการปลูกก็ง่าย วิธีการรักษาก็ง่าย เราสามารถที่จะให้น้ำเขาได้ตลอดเลยครับ เขาชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ใบแมงลักเป็นพืชล้มลุกครับ ปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆ ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวดอกพวกนี้ได้สบายๆเลย การเลือกพื้นที่ปลูกควรเป็นที่ดอนแต่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ สามารถนำน้ำมาใช้รดได้อย่างสะดวกสบาย ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง ปกติสามารถขึ้นได้ดีในดินทุกชนิด แต่แมงลักจะชอบดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ร่วนซุยระบายน้ำดี และปลอดจากลมแรงครับ โดยต้นใบแมงลักจะมีอายุเฉลี่ย หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปี หก เดือน แต่ถ้าเราอยากจะให้เขาอายุยืนยาว ทำแบบนี้เลยครับ
ต้นใบแมงลักนะครับ เมื่อเราปลูกอายุครบ ห้าสิบถึงหกสิบ วัน เขาจะขึ้นเป็นดอกแบบนี้ครับ ขึ้นเป็นดอกสีขาวๆแบบนี้ ถ้าสมมุติเราไม่ตัดนะครับ ดอกเขาเนี่ยก็จะออกเป็นสีคล้ำๆหน่อย หลังจากนั้นเขาจะคิดว่าตัวของเขาเองเนี่ยแก่ครับ และเขาก็จะค่อยๆโทรมลงโทรมลง ถ้าเราอยากจะให้ต้นใบแมงลักเนี่ยมีอายุยืนยาวนะครับ เราควรจะตัดทิ้งครับ นี่ตัดแบบนี้เลย เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว เราก็จะต้องเก็บเกี่ยวเขานะครับ ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวเขา เขานึกว่าเขาแก่ครับ เขาก็จะเริ่มเฉาและตาย นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ใบแมงลักต้นใบแมงลักเนี่ยมีอายุยืนขึ้นครับ หลังจากนี้มันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ใหม่ เราก็จะตัดใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ อย่าปล่อยให้ดอกของเขาเนี่ยมันเหี่ยวและมันเฉานะครับ เขาจะคิดว่าเขาแก่ แล้วเขาก็จะเหี่ยวเฉา แล้วเขาก็จะตายครับ
ใบแมงลักก็เป็นผักพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถที่จะปลูกและบำรุงรักษาได้แบบง่ายๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ